สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Cilcke money ครับผม ช่องนี้เก็บเงินฟรีอย่างเดียวนะครับผม ของลงทุนเราไม่เอานะครับ ไม่เล่นไม่เก็บนะครับครับผมของลงลงทุนครับผม ครับถ้าพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมมีแอปเล่นเกมใหม่นะครับ ผมแอปใหม่อยู่อีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถอนได้จริงไม่จริง ลอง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 นะครับผม ถ้าไม่ลองจะไม่รู้นะครับ ว่าอันไหนจะได้ไม่ได้นะครับ ผมผมจะไม่ confirm ว่าอันนี้ได้จริงหรือไม่ได้จริงครับ อันที่ได้จริง อันที่ผมถอนแล้วจริงๆนะครับ ผมจะมา confirm เลยครับว่าอันนี้ผมถอนได้จริงนะครับ ครับอันนี้เป็นแอปใหม่ครับผมก็เพิ่งเล่นครับ ผมผมก็ได้เห็นรีวิวจากช่อง Lucky Game นะครับ ผมพี่เขารีวิวนะครับ ผมผมก็ดาวน์โหลดมาดูครับ ครับและผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปครับและรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ผมแอปนี้หาได้ใน PlayStore นะครับ ครับเราเข้าไปดูในหน้าตาแอปกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปดูนะครับ ผมฝากกดติดตามช่อง Cilcke money ครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ ผมมีของดีต้องเอามาแบ่งปันนะครับ ครับไปดูในหน้าตาแอปกันเลยครับผมว่าเป็นแอปอะไรครับผมนี่ครับแอปอะไรครับผมแอปนี่นะครับ ผมแอปกุดกุดมั่วมั่วไปครับผม ครับเข้าไปดูกันเลยครับผม ครับผมฝากรหัสแนะนำของผมด้วยนะครับผมแอปนี้ไม่เชิญเพื่อนน่าจะถอนได้กันครับผมแต่ว่าต้องใส่รหัสผู้แนะนำครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่มีเมนูถอนเงินเข้ามานะครับ ขออภัยด้วยถ้าพูดติดติดขัดขัดนะครับผม ครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะได้หน้าตาแอปอย่างนี้ครับผม อ่าเราดูวิธีทำการทำงานของแอปกันก่อนนะครับผมแค่คลิกนะครับผมขุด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 ไปอย่างนี้ครับผมไม่เจออะไรนะครับ ก็ขุดกันไปอีกครับผม อ่าไม่เจออะไรนะครับผม อ่าสองสามครั้งแล้วก็ไม่เจออะไรเลยครับผมไม่เจออีกนะครับ แอปนี้เป็นแอปใหม่ครับ มันแอปนี้มันจะค้างมาบางครั้งนะครับ อ่าหมดแล้วครับอ่าได้มาแล้วนะครับสิบเพชรนะครับ สีเขียวครับ ครับถ้าจะขุดต่อก็ดูวิดีโอไปเลยครับผมจะได้สามครั้งนะครับผม ครับจะขุดต่อจะได้ตรงนี้ครับผมดูวิดีโอไปเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างจะเล่นครับ ครับเรามาดูเมนู ต่อไปกันเลยครับผม อ่า เมนูนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ล็อกอินไม่อะไรไม่นั่นนั่นอย่างนี้อย่างนู้นมันจะไม่มีเมนูถอนเงินมาให้ครับผม เข้าไปดูครับผม <coughs> มันให้ล็อกอินอยู่สองช่องทางครับผม อ่าเป็น Facebook กับ Google นะครับ นะครับผมให้คลิกมาตรงนี้ครับแต่ผมคลิกมาล็อกอินด้วย Facebook แต่ผมล็อกอินด้วย Google นะครับผมคลิกมาที่ Facebook มันคลิกเข้าไปจะมีให้ล็อกอินอยู่ที่ Facebook หรือว่า Google ครับผมคลิกเข้าไปดูครับผมได้ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะไม่ให้คลิกนะครับผมถ้าว่าเพื่อนๆไม่ล็อกอินครับไม่มีเมนูถอนเงินมาให้นะครับผม และต้องใส่รหัสผู้แนะนำด้วยนะครับผม ครับมารหัสที่ผู้แนะนำตรงนี้นะครับผม อ่า นี่ครับผมรหัสผู้แนะนำครับต้องเข้ามาตรงนี้นะครับต้องใส่ตรงนี้ครับจะมีช่องอยู่ตรงนี้ให้ใส่ผู้รหัสผู้แนะนำนะครับผม ช่องอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าให้คลิกเข้าไปแล้วก็กด อ่า confirm ไปเลยนะครับผมจะได้อยู่ที่ อ่า กี่คะแนนนะผมก็ไม่แน่ใจครับผม ให้ใส่ตรงนี้นะครับผมรหัสผู้แนะนำครับผมใครๆที่ใครที่ยังเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีรหัสผู้แนะนำผมฝากด้วยครับหก หก H W W D H นะครับผม ฝากรหัสของผมด้วยนะครับใครที่ใจดีใส่ให้ผมก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับเมื่อเข้ามาสู่เมนูนี้เรียบร้อยแล้วครับก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับผม อ่ะ ของไปครับตกใจเลยครับผมไม่รู้แอปนี้มั่วๆกันแอปแอปนี้ครับผม อ๋อให้ไปด่านต่อไปนะครับมันก็ขุดอัตโนมัติไปแต่ว่าไม่เจออะไรครับผมถ้าเราไม่เล่นเลยครับเรามาดูเมนูหาเงินกันเลยครับผม ครับเมนู นี่ครับผมการที่เราได้เพชรแล้วจะขายเพชรนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับอ่ามันจะให้ผสมเพชรครับผม ผสมเสร็จครับผมถ้าว่าเพชรยิ่งผสมได้มากก็ได้ตังค์เยอะนะครับผมถ้าว่าจะขายนะครับให้พวกให้เพื่อนๆก็กดมาที่ sell นะครับผม ตรงนี้นะครับ คลิกที่ sell ครับแล้วก็เลือกเหมือนกันเลือกขายอ่าเพชรอันนี้ครับผมได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับเมื่อแรกๆที่ผมดาวน์โหลดมาใหม่ๆมันจะไม่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับมันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ไปเลยนะครับผมมันเยอะครับแต่ว่าเพราะว่ามี คนดาวน์โหลดเยอะๆมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผม ครับถ้าเพื่อนจะขายครับอ่าเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่เยอะมาหน่อยครับผมอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับอ่าผมจะขายอันนี้ให้ดูนะครับผม คลิกเข้าไปครับผมอันนี้อ่าผมไม่อ่านี่ ผมจะขายไปกดก็ให้คลิกมาตรงนี้ครับผมพอเลือกเสร็จเรียบร้อยครับให้คลิกมาที่ถูกขีดถูกนี่นะครับ ปุ๊บขายนะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ยอดเงินจะไปรวมอยู่นู่นศูนย์นะของผมเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับ ยอดเงินขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับผมยอดเงินขึ้นแล้วนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับอ่าขายเมื่อกี้ครับ ครับแล้วก็ถ้าว่าจะเปลี่ยนเป็นด่านให้แต้มเยอะๆให้เพื่อนๆคลิกคลิกมาที่รูปดาวนี้นะครับ นี่ครับผม อ่าให้ให้เปลี่ยนด่านนะครับผมมันจะได้แต้มเยอะนะครับได้เพชรเยอะขายเพชรและได้เยอะนะครับผม ให้เปลี่ยนด่านนะครับผมลองทำแล้วนะครับผม ครับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่เราโหลดแล้วล็อกอินใส่รหัสผู้แนะนำแล้วก็เล่นไปอย่างเดียวก็รอถอนครับผมเดี๋ยวผมจะถอนได้ไม่ได้ผมฝากอ่าเดี๋ยวต่อไปครับผมจะมาบอกอีกครั้งครับ ผมยังไม่ confirm นะครับว่าแอปนี้จ่ายจริงนะครับถ้าว่าจ่ายจริงเดี๋ยวผมจะมา confirm นะครับผม ผมก็ทดลองเล่นเหมือนเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมก็ไม่รู้ครับว่าจะได้ไม่ได้ครับถ้าถอนได้ผมจะบอกครับถ้าไม่ได้ก็มาบอกครับผม อย่าไปเสียใจครับของฟรี มันมีอีกเยอะนะครับใครว่าของฟรีไม่มีในโลกมีครับผมของฟรีมีในโลกนะครับ ครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมและก่อนลาไปครับผมขอฝากติดตามช่อง Cilcke money ด้วยนะกันด้วยนะครับผมขอไปถ้าพูดผิดพูดถูกนะครับพูดติดติดขัดขัดนะครับผม ครับรบกวนเวลาเพื่อนๆดูมามากแล้วครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วเจอกันโอกาสใหม่นะครับกับช่อง Cilcke money นะครับผม คลิปหน้ามีของดีดีอะไรมาบอกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำครับผม ครับอ่าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ